ทุกอย่างที่ฝังพื้นอย่างเช่นฝังในพื้นอาจจะเป็นผนังด้วยนะครับเช่นสายไฟสายไฟไม่ฝังพื้นนะท่อน้ำฝังผนังมานะครับ <laughs> สวยแต่ซ่อมยากครับงั้นก็ต้องเดินลอยอย่างเดียวนะเดินลอยคือเป็นไงท่อน้ำก็ทะลุฝาผนังมาแล้วก็เดินขึ้นไปเป็นท่อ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 ไปอาจจะอ้อมข้างบนอ้อมข้างล่างก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าท่อน้ำเดินขึ้นฝ้าก็ไม่ดีนะเกิดมันรั่วข้างบนฝ้านี่ก็ไปกันใหญ่นะครับสายไฟเดินลอยก็อย่างเช่นพวกบ้านตามสมัยโบราณนะสมัยโบราณคือสมัยก่อนเขาไม่ได้ฝังมาในผนังไม่นิยมก็คือแบบว่าช่างไฟ กับช่างก่อสร้างคือคนคนเดียวกันช่างก่อสร้างสมัยก่อนคือเดินไฟเดินน้ำได้หมดนะงั้นเขาจะบางทีเนี่ยเขาจะสร้างบ้านไปอย่างเดียวเลยสร้างหลัง ขึ้นไปถึงข้างบนเลย แล้วก็มาคุยกับเจ้าของบ้านที่หลังว่าเอาไฟกี่ดวงเอาเดินตรงไหนก็จะมาตีกิ๊บกันที่หลังก็จะเดินไฟเป็นแบบ ตีกิ๊บกันเป็นรูป โพแดงอะไรเงี้ยเป็นรูปหัวใจเป็นรูปอะไรที่เราเคยเห็นในที่แชร์กันใน Facebook ใน YouTube อะไรเงี้ยครับ มันมีเยอะแยะงั้นสมัยก่อนเขาจะเดินลอยกันเดินลอยคืออะไรแล้วก็มันจะสังเกตง่าย สายไฟเก่าเกินไปแล้วก็มองได้นะครับ หรือว่า ท่อน้ำมันแตกมันรั่วอะไรเงี้ยเราจะเห็นทันทีสมัยนี้นะบ้านเนี่ยไม่เห็นสายไฟแล้วมันก็จะอยู่ในผนังกันหมดแต่ว่าพอผ่านไปสัก สิบยี่สิบ ปีอย่างเช่นอ่าไม่ต้อง สิบยี่สิบ ปีเรายกตัวอย่างที่บ้านช่างโรจน์เนี่ยสายไฟเดินลงดินมามุดใต้ดินมาไม่เดินลอยมาโอ้โหสวยมาใหม่ๆเออไว้ ทันสมัยดีนะ ไม่มีเดินสายไฟให้ลกหูลกตานะครับจากเสาไฟเมนแล้วก็เดินเข้ามาตัวบ้านนะครับโดยมุดดินมา มุดดินมานะครับไม่ใช่ว่า ลอยฟ้ามานะครับพอมุดดินมาเป็นไงครับอยู่ในกรุงเทพครับกทมครับ ดินทรุดนะครับดินทรุด ดึงสายไฟสายไฟที่มันหย่อนหย่อนอยู่ที่ตู้ไฟตู้ไฟเมนในบ้านเราเนี่ยครับ มันก็ตึงตึงจนบาดกับตู้ไฟ แล้วทำให้ช็อตโอ้โหคือสับคัตเอาท์ในบ้านไม่ได้มันไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นไฟเมนมานะครับมันไฟเมนมาแล้วก็มันก็ไปสะกิดกับตู้มันก็ spark ระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มมานอนแบบนอนเฝ้าจนแบบหืม คือกลัวมากกลัวมากแล้วไฟต้องตัดไฟทั้งบ้านไงครับกลัวว่ามันช็อตแล้วเดี๋ยวมันจะลามไปแล้วก็ต้องสับเบรกเกอร์ลงมาแล้วก็มันอยู่ในห้องใต้บันไดอย่างเงี้ยมันก็พอประเดี๋ยวประดาเดี๋ยวมันก็สะกิดเดี๋ยวมันก็สะกิดเดี๋ยวมันก็สะกิดแล้วมันระเบิดด้วยไงสะกิดแล้วก็ระเบิดระเบิดเป็นแบบเป็นสะเก็ดไฟลงมาน่ากลัวมากต้องรื้อของออกมาหมดครับกลัวไฟไหม้บ้านด้วยอันตรายมากนะงั้นอันเนี้ยไปชมได้ในคลิปที่รีวิวบ้านพังของช่างโรจน์นะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับว่าไอการที่เรา ไปซื้อบ้านใหม่หรือว่าจะทำบ้านใหม่ในเรื่องของสายไฟที่มันเดินเมนเข้ามาเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับสมัยใหม่นี้เขาคงไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วแต่มีก็คงน้อยนะครับแต่ก็ให้ระวังเอาไว้นะแต่ต้องมีแต่นะครับ ถ้า บ้านที่มันเดินสายไฟมาในผนังแล้วนะครับ ผ่านไปสัก สิบยี่สิบ ปีนะ พอสายไฟมันเก่าแล้วสุดท้ายมันก็ต้องเดินลอย เพราะมันไม่สามารถที่จะเดินร้อยเข้าไปใหม่ได้นะ หรือเช่นเช่นรื้อออกมาแล้วก็เดินร้อยให้ใหม่ ช่างคงไม่ทำ เราก็คงไม่ทำ เพราะเราอยู่อาศัยแล้วอย่างเงี้ยนะครับ จะไปตัดไฟเป็นเดือนๆอะไรเงี้ย มันคงไม่มีใครทำนะครับ ก็คงต้องเดินลอยไปแล้วก็ไปจ้ำใหม่อะไรอย่างงี้นะ ใน YouTube กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์ที่หน้า Facebook Fanpage กดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจและสามารถ inbox ส่งรูปส่งคำถามไปได้นะครับ